หลีอี้ฝู 大家好，我叫ศศิธร ขำชุ่ม 中文名字是赵亚楠。我是泰国宣素南他皇家大学的学生。我的家乡是临邑府。临邑府在泰国东北部，地面约8299平方千米。临邑府有很多有趣的地方，比如บูรพาภิราม寺庙、ผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วนาราม寺庙、บึงพลาญชัย公园。ไปเที่ยวสถานที่ที่น่าสนใจกันมาแล้ว เราก็อยากให้ท่านได้มาพักผ่อนหย่อนใจกันที่แม่ออนวิลเลจรีสอร์ท แม่ออนวิลเลจรีสอร์ทอยู่ห่างจากตัวเมืองร้อยเอ็ดประมาณ 5 กิโลเมตร และอยู่ใกล้กับเจดีย์มหามงคลบัว แม่ออนวิลเลจรีสอร์ทเป็นที่พักที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ บรรยากาศร่มรื่น ภายในรีสอร์ทมีบริการร้านอาหารและร้านกาแฟ นอกจากนี้ยังมีสวนสัตว์เล็กๆ สวนเชอร์รี่ไทยที่สามารถเด็ดลูกเชอร์รี่ชิมกันได้ฟรีๆ รวมไปถึงมุมถ่ายรูปอีกมากมาย ราคาของห้องพักเริ่มจาก 750 บาท ถึง 1,250 บาทต่อคืน พร้อมอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์สำหรับห้องพักจะแบ่งออกเป็น 3 โซน ดังนี้ โซน C Standard สำหรับห้องพักโซนนี้จะติดกับทุ่งนา ราคาเตียงเดี่ยว 750 บาทต่อคืน ราคาเตียงคู่ 850 บาทต่อคืน โซน B VIP สำหรับโซนนี้ห้องจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย โซนนี้จะอยู่ใกล้กับสวนสัตว์เล็กของรีสอร์ท หน้าห้องจะเป็นเนินหญ้า ราคาเตียงเดี่ยว 900 บาทต่อคืน ราคาเตียงคู่ 1,000 บาทต่อคืน โซน A Suite Room ซึ่งห้องพักโซนนี้สามารถเห็นวิวห้องพักเกือบทั้งหมดของรีสอร์ท ภายในห้องยังมีครัวขนาดเล็ก เหมาะสำหรับมากันเป็นแบบครอบครัว ราคาเตียงเดี่ยว 1,150 บาทต่อคืน และราคาเตียงคู่ 1,250 บาทต่อคืน หากท่านสนใจที่จะเข้าพักในแม่ออนวิลเลจรีสอร์ทหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามได้ตามช่องทางที่เราขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ